สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel วันนี้พี่ตงบอกว่าพี่ตงโสดนะคะ โสดเฉพาะคืนนี้ มาออกมากับพ่อบาสนะคะ ก็เลยแซวว่านี่กลัวหรือไม่กลัวยังไงอะไรอย่างงี้เข้าขาได้ดีมากนะคะ พ่อตากับลูกเขยหรือว่า พ่อบาสกับลูกชายคนโตค่ะ
จะถ่ายคลิป
น้องเบสว่ายังไงคะพี่ตงโสด
วันนี้โสดครับโสดทั้งคู่ครับ โสดทั้งคู่ครับ
โสดเฉพาะคืนนี้
ครับ <laughs>
<chuckles>
มานั่งคุยกันสองคนครับแน่นอนจริงครับ
อืม
เฮ้ยสบายมากเลย ใช่ไหมตรง
ตามประสาหนุ่มโสดครับ
<laughs> โสดครับนี่ฮะใช่ไหมกลัวที่ไหนที่บ้านใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
เราไม่มีกลัว
ไม่มีอยู่แล้วครับ
กลัวที่ไหน
อืม
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
คุณนายสะอาดอยู่ไหน
เออ
กลัวที่ไหน อ๋ออยู่นู่นนี่ครับอยู่นู่นครับ
<laughs>
คนละโต๊ะครับ โอ้นึกว่ามาสองคนโอ้ อยู่นู่นนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ